น้อมกราบพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม สวัสดีพ่อแม่พี่ๆ อยู่ในกลุ่มปัญญาวิมุตติทุกๆ ท่านค่ะ ข้าน้อยมีชื่อว่าพิรการ พัดโท ชื่อเล่นชื่อปุ้ยจ้า ภูมิลำเนาบ้านเกิด เป็นคนอุดรจ้า เลยมามีครอบครัว เลยย้ายมาอยู่กับครอบครัวที่อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่นจ้า ปุ้ยยินยอมอนุญาตให้ใช้ข้อมูลเพื่อไปทำสื่อต่างๆ เพื่อยังประโยชน์ให้กับคนฟัง เพื่อพ่อแม่พี่น้องที่ปรารถนาอยากจะพ้นทุกข์ค่ะ ตั้งแต่เกิดมา มีพ่อมีแม่เพิ่นก็พากันอยู่ในศีลกินในธรรมมาตลอดนะจ๊ะ เพิ่นก็พาทำบุญใส่บาตร วันศีลก็พาลูกไปวัด แต่มันก็ยังให้คิดอยู่ ชีวิตเป็นหยังคือมีแต่ความทุกข์ ทุกข์มาตลอด ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ มีแต่เรื่องแต่ราวบ่สมหวังสมปรารถนา เมื่อมันมีแต่ความเสียใจผิดหวัง แล้วก็เกิดทุกข์ ทุกข์จนว่าบ่อยากเฮ็ดแล้วสิ่งดีๆ ให้ชีวิตเจ้าของ บ่อยากจะเฮ็ดแล้วจ้า จนมามื้อหนึ่ง พระพี่ชายส่งเทปมาให้ฟัง กับเอื้อยส่งคลิปโอวาทธรรมของพระอาจารย์ธีร พระไร้นามนี่แหละจ้ะ ก็ฟัง ฟังได้ประมาณเดือนหนึ่ง คิดว่าธรรมอิหยังคือฟังง่ายแท้ ฟังไปเกิดเบา เกิดโล่ง เกิดเย็น จากที่เคยหงุดหงิดง่ายใจร้อน ก็เย็นลง เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ใจเย็น เว้ากับลูกก็บ่ฮ้ายบ่เฮิน ก็ฟังไปเรื่อยๆ ฟังไป โอวาทพระอาจารย์ธีระเพิ่นก็ว่า ธรรมมันบ่ได้อยู่ไกลเฮาเลย มันอยู่ที่จิตนี่เอง รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มันบ่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตา คือกายกับใจเฮานี่ มันบ่เที่ยง มันเป็นทุกข์ ไร้ตัว ไร้ตน ไร้เจ้าของ แฮ่งพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม เพิ่นให้โอวาทต่อว่า สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็คือกัน มันเป็นอนัตตา ธรรมกับธรรมชาตินั่นล่ะจ้ะ ได้ฟังแค่นั้น ขนลุกซู่ น้ำตาไหลออกมา ธรรมมันง่ายแบบนี้นี่เอง พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ได้สมบูรณ์ปานนั้นล่ะ ม่วนทั้งเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุด หาหม่องเปรียบบ่ได้ แต่เฮาก็ยังบ่เข้าใจนี่ล่ะเนาะ เพิ่นจึงเอิ้นว่า จิตมันโง่ ขาดปัญญา บ่มีปัญญา ถึงจะต้องมีปราชญ์เข้ามาเติมปัญญา มื้อนี้จ้า มื้อนี้ได้พ้อแล้ว พ้อปราชญ์เพิ่นผู้นั้นแล้วจ้า พ้นทุกข์แล้ว สิให้ปล่อยผ่านไปได้จั่งใด เชิญเด้อจ้า เชิญเจ้าเข้ามาชม เข้ามาฟังจ้า แอดไลน์มาได้เลย ได้ที่ปัญญาเก่าจ้า มันมีหลายช่องทางจ้า มีทุกช่องทาง พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ เสิร์ชเข้าไปจ้า เสิร์ชเข้าไป แล้วเจ้าสิพ้อว่าพ้นอีหลี พ้นอีหลีทุกข์ โอวาทธรรมพระอาจารย์ธีระ พระไร้นาม ธรรมแท้แก่นแท้ ฟังง่าย ง่ายต่อการปฏิบัติจ้า ถูกต้องชัดเจน ต้องลองฟังเบิ่งนะจ้า บ่เสียหลายจ้า เพิ่นบ่ให้เสียเงินจักบาท กฐินผ้าป่าบ่มี การเรี่ยไรอิหยังก็บ่มีทั้งนั้นจ้า สุดท้ายนี้ ขอกราบแทบเท้าพระอาจารย์ธีระ พระไร้นาม ผู้ที่เป็นผู้มีแต่ให้ ให้อย่างบ่มีเงื่อนไข ไร้ซึ่งขอบเขต หาที่สุดหาประมาณบ่ได้จ้า น้อมกราบสาธุ สาธุ สาธุจ้า
ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์ และอาการรู้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอาการใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลาน คนรู้จักให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์ ตราบจนสิ้นลม เป็นพุทธบูชา สาธุ สาธุ สาธุ
หากท่านสนใจธรรมะเพื่อการตื่นรู้ดูจิต พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ID LINE @panya9 ได้เลยครับ ขอบคุณครับ Thank you for watching.